ครอบครัวของผมเป็นครอบครัวลดโลกร้อน สู่ครอบครัวสุขภาวะดี ส่วนจะเป็นอย่างไรนั้นเชิญตามไปดูเลยครับ หนึ่ง รู้จักใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า เช่น พัดลม ถ้าเราเลิกใช้เราต้องปิด ปิดแล้วเราต้องถอดปลั๊กนะครับ ครับ ถอดปลั๊กครับ สอง ปลูกอยู่ปลูกกินนะครับ เพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับครอบครัว อยากกินอะไรก็ปลูกเองครับ เช่น ผักกาดนะครับ กินได้เลยครับ อร่อยมากครับ สาม ลดใช้พลังงาน ถ้าใกล้ๆ ก็เดินเอา ถ้าไปไกลๆ ต้องไปด้วยกัน
ค่ะ ไปด้วยกันค่ะ
สี่ ใช้น้อยใช้ซ้ำ นำกลับมาใช้ใหม่ ที่สำคัญคัดแยกขยะด้วยนะครับ <laughs> ห้า เลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัย ไม่ก่อปัญหากับสิ่งแวดล้อม งดใช้ถุงพลาสติกครับ งดใช้กล่องโฟมครับ ใช้ถุงผ้านะครับ พกน้ำไปกินก็ดีด้วยนะครับ เชิญชวนมาเป็นครอบครัวลดโลกร้อน สู่ครอบครัวสุขภาวะดีด้วยกันนะครับ